ครับครัวคุณหลวงวันนี้พิซซ่าเอ้ยไม่ใช่พิซซ่าเออก็ใช่เลยสินะลักษณะนี้นะครับก็มีขนมปังขนมปังแล้วราดชีสราด อ่าตามสูตรแล้วจะจะใส่อ่ามะเขือมะเขือเทศซอสพริกซอสมะเขือนะครับ แล้วจะใส่เครื่องปรุงปรุงแต่งอะไรก็ได้นะฮะมีหมูมีเห็ดเป็ดไก่ได้เลยมาล่าก็ยังได้เห็ดนะได้ใส่หมดแล้วนะ นี่คือหน้าพิซซ่านะหน้าพิซซ่านะครับ ครัวคุณหลวงทำนะครับวันนี้จะผิดพลาดจากการใดก็ อภัยหน่อยนะครับมันจะไม่อร่อยเดี๋ยวทดลองชิ้นแรกนะครับนะทำสับเหมือนนี่เลยใส่กล่องเหมือนเขาเลยเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมครับนะดูนะฮะโอ้ น่ากินนะน่ากินอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ากินนะน่ากินเนี่ยนะ เนี่ยสับเหมือนเขาเลยนะครับมันจะไม่เหนียวเหมือนเขาเลยนะมันไม่ยืดนะแบบนี้มันติด เนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยฮะมันไม่ค่อยค่อยเหมือนเขานะ ตำราเราเองนะมาใส่นะ ใช้เครื่องอบนะใช้เครื่องอบแบบธรรมชาตินะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าพิซซ่าเหมือนกันพิซซ่าแบบบ้านๆเห็นไหม อือหืออร่อยอร่อยนะดูหน้ามันสวยเหมือนพยายามเลียนแบบนะแต่ก็ไม่เหมือนนะไม่เหมือนไม่เหมือนที่เขาทำ ในห้างขายนะ แต่ก็ แต่ก็คล้ายๆนะคล้ายๆ แต่กล่องนี่ก็เลียนแบบนะอาจจะเอากล่องเข้ามานะ เออ ครัวคนหลวงนะครับครัวคนหลวงนะครับดูแล้วลองทำดูนะครับ จะไส้อะไรราดด้วย หน้าอะไรเราก็ทำได้นะมีมะเขือทงมะเขือเทศ มีหมูมีหมูสไลด์มีเออนะพริกซอสมะเขือเทศซอสพริกใส่ได้นะ จะเจนรสช็อกโกแลตก็ได้เอ้ยรสช็อกโกแลตหรือคิดเองนะคิดเองทำเอง อ่าเพียงแต่หน้าขนมปังเนี่ยเราก็ทำนะครับอาจจะซื้อมาก็ได้นะครับเอาหน้าแต่เรามาทำหน้าชีสเราเองหน้านะเราเรียกว่า ขนมปังราดชีสหน้าราดหน้าชีสนะหรือว่าเรียกว่าพิซซ่านะที่เขาคิดกันนะ แต่เราจะเรียกอย่างอื่นก็ได้ตั้งชื่อเองนะครัวคุณหลวงนะครับลองดูนะครับ ชิ้นนี้อร่อย อาบแล้วสวัสดีครับ
พูดก็ผิดนะ